และยังรวมถึงเช็คลงวันที่ ที่ขึ้นเงินได้ทันทีด้วยนะ คุณเข้าใจเช็คลงวันที่ได้ทันทีป่ะเป็นยังไง อันเนี้ยผมใช้ปากกาสีแดงเลย
เช็คลงวันที่
ไอ้เช็คเช็คเป็นยังไงก่อนนะคุณเข้าใจคำว่าเช็คเป็นยังไงก่อน
เป็นกระดาษที่ไปขึ้นเงินได้
กระดาษที่
ไปขึ้นที่
ไปขึ้นเงินที่ธนาคารได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าเช็คใบนี้มีมูลค่าสองแสนสามแสนไปขึ้นเงินได้คุณก็เอาเช็คไปขึ้นเงินเนี่ยเราเรียกว่าเช็คแต่เช็คเนี่ยมันมีสองเพศเลยนะผมขออธิบายอย่างนี้แล้วกัน เช็คเนี่ยคือเอกสารที่ไปขึ้นเงินได้ที่ธนาคารมันแบ่งออกเป็นอย่างนี้ด้วยนะ เช็คที่ลงวันที่ วันนี้ กับลงวันที่
ล่วงหน้า
ล่วงหน้า ลงวันที่วันนี้อันนี้ก็คือว่ามันลงวันที่วันนี้เนี่ยคุณไปขึ้นเงินคุณก็ได้เงินมาแล้ว
ครับ
เราเรียกว่าลงวันที่วันนี้ถ้าเช็คที่ลงวันที่วันนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าเงินสด ชื่อบัญชีคือเงินสดมันสามารถขึ้นเงินได้เลยเราเรียกว่าเงินสด แต่ถ้าเกิดเช็คมาลงวันที่ล่วงหน้าหมายความว่าเรายืนอยู่วันนี้วันที่อะไรวันที่สี่พฤษภาคมหกสามใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราได้รับเช็คมาแล้วบอกว่าเช็คตัวนี้สามารถไปขึ้นเงินได้ในวันที่สี่ กรกฎาคมหกสาม เช็คที่เราได้รับจริงๆในวันนี้เนี่ยมันยังขึ้นเงินไม่ได้ เราจะเรียกว่าเงินสดไม่ได้นะเพราะมันยังขึ้นเงินไม่ได้มันจะเรียกว่าเงินสดเมื่อมันขึ้นเงินได้เท่านั้น ดังนั้นเช็คที่ลงวันที่ล่วงหน้าที่จะยังเก็บเงินไม่ได้ตรงนี้เราจะเรียกมันว่าตั๋วเงิน เรายังไม่เรียกว่าเงินสด ถ้าจะเรียกว่าเงินสดเมื่อสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แน่ๆคือลงวันที่ว่าจะขึ้นเงินได้ ถ้ายังขึ้นเงินไม่ได้เรียกว่าตั๋วเงินก่อน โอเคไหมแล้วถ้าเกิดเราจะเขียนว่าตั๋วเงินนะเราต้องเขียนอีกชัดๆให้มันชัดเจนขึ้นอีกเราเรียกว่าตั๋วเงินรับ มีคำว่ารับต่อท้ายด้วยจะได้รู้ว่าเราจะได้รับเงินจากมันนะเราก็เลยเรียกว่ามันว่าตั๋วเงินรับซะ พอได้ไหมเข้าใจไหมตรงเนี้ย
พอเข้าใจครับ
ตั๋วเงินรับนะถือเป็นสินทรัพย์
ตั๋ว
มันคือเช็คลงที่ล่วงหน้า
แสดงว่าตั๋วเงินจ่ายก็คือจ่าย
ตั๋วเงินจ่ายคือเรามีหน้าที่ต้องจ่ายเงินในอนาคต <laughs> ไอ้ตั๋วเงินรับคือมีสิทธิ์จะได้เงินในอนาคต
รับกับจ่าย
อ่าดังนั้นเช็คที่ลงวันที่ที่สามารถขึ้นเงินได้ทันทีนั้นเรียกว่าเงินสดด้วย สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ LINE ไอ ดี แอท Yellowtraining ครับ